เบลล่าราณี สวยสง่าในชุดไทย แต่สิ่งที่เธอทำที่มุกดาหารนั้น ยิ่งใหญ่กว่าความสวยงาม คุณเคยเห็นภาพดาราใส่ชุดไทยทำบุญมานักต่อนักแต่ครั้งนี้มันพิเศษกว่าเพราะเบลล่าราณีไม่ได้แค่ไปถ่ายรูปสวยๆแต่เธอลงมือทำอะไรบางอย่างที่ส่งผลดีต่อชุมชนจริงๆ นางเอกสาวชื่อดัง เบลล่าราณีแคมเปญขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกสายบุญที่แท้ทรูใครๆก็รู้ว่าเธอขยันทำบุญทำกุศลอยู่เสมอไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนถ้ามีโอกาสเบลล่าก็ไม่เคยพลาดและที่สำคัญนอกจากจะเป็นสายบุญแล้วเธอยังเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของทัศนคติและการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายทำให้ใครต่อใครต่างชื่นชม ล่าสุดในช่วงเทศกาลทำบุญที่ผ่านมาหลายคนอาจจะสงสัยว่าเทศกาลอะไรจริงๆแล้วช่วงเวลาที่เบลล่าไปทำบุญนั้นไม่ได้ระบุเทศกาลที่ชัดเจนแต่เป็นช่วงเวลาปกติที่เธอและคนรอบข้างสะดวกที่จะเดินทางไปทำบุญร่วมกันเบลล่าควงคุณแม่สุดที่รักพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัวและเซอร์ไพรส์สุดๆคือก้องห้วยไร่ควงคู่ภรรยามาร่วมทริปทำบุญครั้งนี้ด้วยเบลล่าปรากฏตัวในชุดไทยที่สวยงามและสุภาพเรียบร้อยมากๆสมกับเป็นกุลสตรีไทยอย่างแท้จริง เธอได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความที่อ่านแล้วอิ่มเอมใจว่าวันที่ 2-3 ตุลางานบุญผ้าป่าจากพวกเรา4คนพี่พลอยพี่ก้องเบลถาเบลล่าสู่วัดรอยพระพุทธบาทภูมิโนรมจังหวัดมุกดาหารเพื่อบูรณะองค์ปู่พญาศรีมุกดาและลานด้านหน้าองค์ท่านเพื่อพี่ป้าน้าอาจะได้เดินได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะแอบกระซิบว่าเบลถาที่เบลล่ากล่าวถึงในโพสต์น่าจะเป็นชื่อเล่นของเธอที่คนสนิทใช้เรียกกันค่ะ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจหลายคนอาจจะมองว่าการทำบุญเป็นเรื่องส่วนตัวแต่การที่เบลล่าออกมาโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นการกระตุ้นให้คนอื่นๆหันมาสนใจการทำบุญและร่วมอนุโมทนาบุญไปกับเธอซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆหลังจากที่เบลล่าโพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวไปก็มีแฟนคลับและผู้ที่ติดตามเข้ามาแสดงความชื่นชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายหลายคนชื่นชมในการแต่งกายที่ถูกกาลเทศะและความน่ารักของเธอตัวอย่างเช่นสาธุพลังศรัทธาสาวภูไทยเนื้อชุดงามมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่เบลล่าสวยมากกขอบคุณจากใจคนมุกดาหารค่ะอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะงามทั้งกายและใจปลื้มปิติไปด้วยเลยค่ะสวยสง่าเป็นตนซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนชื่นชมทั้งในความสวยงามภายนอกและความดีงามภายในของเบลล่า การทำบุญบูรณะองค์ปู่พญาศรีมุกดาและลานด้านหน้าองค์ท่านที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมิโนรมจังหวัดมุกดาหารนี้ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ที่เดินทางมาสักการะเพราะจะช่วยให้พวกเขาสามารถเดินได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเบลล่าไม่ได้แค่ทำบุญเอาหน้าแต่เธอใส่ใจในรายละเอียดและมองเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปการทำบุญของเบลล่าครั้งนี้อาจเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดมุกดาหารได้อีกด้วย เพราะเมื่อมีคนสนใจวัดรอยพระพุทธบาทภูมิโนรมมากขึ้นก็อาจจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมมากขึ้นซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัด คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการที่ดาราออกมาเปิดเผยเรื่องราวการทำบุญของตัวเองเป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่และการทำบุญในลักษณะนี้มีผลต่อสังคมอย่างไรบ้างมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณภาพสวยๆ จากอินสตาแกรมของเบลล่า เบลแคมเพน https://www.instagram.com/bellacampern/?ha=th